โชว์จะจะนี่หรอหุ่นล่าสุดของบุ๋ม ปนัดดา เป็นอีกหนึ่งนักแสดงพิธีกรมากความสามารถ อย่างบุ๋ม ปนัดดาวงผู้ดี ที่นอกจากงานเบื้องหน้าที่เราได้ชมกันแล้ว เบื้องหลังเธอยังมีหน้าที่ช่วยเหลือประชาชน ในฐานะหัวเรือใหญ่ องค์กรทำดี จนมีพี่น้องประชาชนชาวไทยหลงรักเธอจำนวนมาก แต่ถึงแม้ว่าเธอนั้นจะทำงานหนักขนาดไหน ก็หาเวลาดูแลตัวเอง เพื่อให้หุ่นปังเป๊ะ สวยคงเดิม ซึ่งวันนี้เราจะพาไปส่องหุ่นล่าสุดของแม่บุ๋มกันค่ะ ที่นอกจากช่วงนี้เธอจะโพสต์ภาพขอบคุณทุกๆคน ที่ยื่นมือช่วยสมทบ การช่วยเหลือองค์กร เพื่อช่วยสถานการณ์ปัจจุบันแล้ว เธอยังได้โพสต์ภาพตัวเองในชุดออกกำลังกาย โพสต์ท่าเห็นหน้าท้องชัดๆ พร้อมบอกว่านอนออกกำลังกายอยู่ ซึ่งหุ่นแม่จะปังแค่ไหน ลองไปชมกันเลยค่ะ